ตัวอย่างคำถามวิชากฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง คำถาม นายศรีตกลงเช่าซื้อรถยนต์จากบริษัทสว่างจำกัด มีนายแสงเป็นผู้ค้ำประกัน ต่อมานายชาติกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท ลงลายมือชื่อในสัญญาแทนบริษัทในนามผู้ให้เช่าซื้อที่สำนักงานใหญ่ของบริษัท ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี แล้วส่งสัญญาเช่าซื้อไปให้นายศรีลงลายมือชื่อในฐานะผู้เช่าซื้อ กับสัญญาค้ำประกันไปให้นายแสงลงลายมือชื่อในฐานะผู้ค้ำประกัน และส่งมอบรถยนต์ให้นายศรีที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นภูมิลำเนาของนายศรีและนายแสงแล้ว ต่อมา นายศรีผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อ บริษัทจึงบอกเลิกสัญญา แต่นายศรีไม่ยอมคืนรถยนต์ บริษัทจึงฟ้องขอให้บังคับนายศรีและนายแสงร่วมกันคืนรถยนต์ให้แก่บริษัท หากคืนไม่ได้ให้ร่วมกันชำระราคาแทนเป็นเงิน 800,000 บาทต่อศาลจังหวัดอุดรธานี ให้วินิจฉัยว่าบริษัทสว่างจำกัดมีอำนาจฟ้องนายศรีและนายแสงที่ศาลจังหวัดอุดรธานีได้หรือไม่ มาสรุปประเด็นคำถามมันนั่นก็คือ ตัวละครก็คือนายศรี ไปเช่าซื้อรถยนต์จากบริษัทสว่างนะ แล้วก็ให้นายแสงเนี่ยเป็นผู้ค้ำประกันก็คือนายศรีกับนายแสงเนี่ยจะเป็นตกอยู่ในเป็นผู้ทำสัญญากับบริษัทสว่างในการเช่าซื้อรถยนต์ในหนังสือสัญญาเช่าซื้อรถยนต์นะ โดยที่มีนายชาติ เป็นผู้จัดการใหญ่ ลงลายมือชื่อ ก็คือเป็นผู้ให้เช่าซื้อนะ โดยนิติกรรมสัญญาจะต้องทำเป็นหนังสือ แล้วก็ลงลายมือชื่อระหว่างผู้เช่าซื้อนะ ก็คือนายศรีแล้วก็มีนายแสงเนี่ยเป็นผู้ค้ำประกันนะ นายศรีเป็นผู้เช่าซื้อแล้วก็มีผู้ให้เช่าซื้อ ก็คือเป็น กรรมการใหญ่เนี่ยลงลายมือชื่อแทนบริษัทสว่างจำกัดนั่นเอง ก็เป็นอันว่านิติกรรมสัญญานั้นสมบูรณ์นะ ที่จังหวัดอุดรธานีนั่นเอง แต่ว่า นายศรีและนายแสงเนี่ย ได้ลงลายมือชื่อ ที่จังหวัดราชบุรีนะ ก็คือลงลายมือชื่อไม่เหมือนกันก็คือ ฝ่ายที่เช่าซื้อนะนิติกรรมสัญญาหนังสือ สัญญาเช่าซื้อรถเนี่ยฝ่ายเช่าซื้อเนี่ยเซ็นที่จังหวัดอุดรธานีแต่ว่าผู้ให้เช่าซื้อเนี่ย คือบริษัทสว่างเนี่ยโดยมีนายชาติเนี่ยเซ็นเนี่ยที่จังหวัดราชบุรีนะแต่โจทย์ก็เลยถามว่าถ้าจะฟ้องเพราะว่า นายศรีเนี่ยไม่ นายศรีเนี่ยผิดนัดชำระ นะแล้วก็ไม่คืนรถยนต์ให้เนี่ยจะขอฟ้องบังคับให้นายศรีชดใช้เนี่ย แล้วก็นายแสงร่วมด้วยร่วมชดใช้ด้วยเนี่ยที่จังหวัดอุดรธานี ที่เป็นจังหวัดที่ บริษัทเนี่ยตั้งอยู่ได้หรือไม่นะมาดูเฉลยกัน คำตอบนะ step หนึ่งก็คือวางหลักกฎหมายก่อนนะ โดยกฎหมายข้อนี้จะเป็นประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะมาตราที่1ใช้มาตราที่4บัญญัติไว้ว่า เว้นแต่จะมีบทบัญญัติเป็นอย่างอื่นมาตรา4อนุ1นะ คำฟ้องให้เสนอต่อศาลที่จำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลหรือต่อศาลที่มูลคดีเกิดขึ้นในเขตศาลไม่ว่าจำเลยจะมีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักรหรือไม่ step 2ก็มาวินิจฉัยตามตัวบทกันเอาข้อเท็จจริงมาปรับตามตัวบทนะวินิจฉัยก็คือจากข้อเท็จจริง การที่นายชาติผู้เป็นกรรมการใหญ่บริษัทนะลงลายมือชื่อในสัญญาแทนบริษัทในนามผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยก็คือฝ่ายผู้ให้เช่าซื้อนะโดยมีนายชาติเนี่ยเป็นผู้ลงลายมือชื่อเนี่ยที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีนะ จำไว้จังหวัดอุดรธานีแล้วส่งสัญญาเช่าซื้อให้นายศรีลงลายมือชื่อในฐานะผู้เช่าซื้อเนี่ย กับสัญญาค้ำประกัน ก็คือนายศรีเนี่ยเป็นผู้เช่าซื้อนะแล้วก็ส่งสัญญาค้ำประกันเนี่ยไปให้นายแสงลงลายมือชื่อในฐานะผู้ค้ำประกันนะที่จังหวัดราชบุรีนะอันนี้มี2จังหวัด อุดรธานีกับราชบุรี ถือเป็นการลงลายมือชื่อคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายก็คือ ที่นำเรียนเบื้องต้นก็คือฝ่ายผู้ให้เช่าซื้อนะกับฝ่ายผู้เช่าซื้อแล้วก็โดยผู้เช่าซื้อเนี่ย มี ผู้ค้ำประกันด้วย เป็นการลงลายมือชื่อทั้งสองฝ่ายในสัญญาเช่าซื้อที่ต้องทำเป็นหนังสือนะการที่ผู้เช่าซื้อและผู้ให้เช่าซื้อลงลายมือชื่อในหนังสือสัญญาไม่พร้อมกันและต่างสถานที่กันเนี่ยจึงถือว่าหนังสือเช่าซื้อ เกิดขึ้นนะ เดี๋ยวประเด็นแรกเนี่ยก็คือสัญญาเช่าซื้อเนี่ยจะต้องทำเป็นหนังสือด้วยนะต้องทำเป็นหนังสือเช่าซื้อหรือว่าต้องทำเป็นหนังสือเท่านั้นก็คือหนังสือเช่าซื้อนั่นเอง แล้วก็การที่ผู้เช่าซื้อและผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยลงลายมือชื่อในสัญญาไม่พร้อมกันแล้วก็ต่างสถานที่กันเนี่ย ถือว่าหนังสือเช่าซื้อเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดทั้งสองแห่งก็คือเกิดขึ้นจากสถานที่แตกต่างกันนะคือจังหวัดอุดรธานีนะอันเป็นสถานที่ที่ผู้เช่าซื้อลงลายมือชื่อในหนังสือสัญญาและ จังหวัดราชบุรีอันเป็นสถานที่ที่ผู้ให้เช่าซื้อนะลงลายมือชื่อในหนังสือสัญญาเช่าซื้อก็คือได้ทั้งสองจังหวัดนั่นเอง ที่เป็นบ่อเกิดหรือว่าที่เป็น สถานที่เกิดของสัญญาหนังสือสัญญาเช่าซื้อนี้นะโดยทั้งสองจังหวัดเป็นสถานที่ที่มูลคดีนะมูลคดีเนี่ยมาจากตัวบทนะ อันนี้มูลคดีเกิดนะนี่เชื่อมด้วยคำว่าหรือนะในตัวบทมาตรา4อนุ1เนี่ย เป็นสถานที่ที่มูลคดีเกิดซึ่งสถานที่มูลคดีเกิดเนี่ยถือเป็นเหตุ อันเป็นที่มาแห่งการโต้แย้งสิทธินะอันจะทำให้บริษัทสว่างจำกัดผู้เป็นโจทก์เนี่ยมีอำนาจฟ้องนายศรีและนายแสงได้ที่ศาลจังหวัดอุดรธานีนะตามคำถาม เมื่อนายศรีได้ผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อนะแล้วบริษัท สว่างเนี่ยบอกเลิกสัญญาแล้วและนายศรีก็ไม่ยอมคืนรถยนต์ จึงเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา4อนุ1นะสเต็ป3ก็คือมาสรุปตามคำถามก็คือบริษัทสว่างจำกัดเนี่ยมีอำนาจฟ้องนายศรีและนายแสงที่ศาลจังหวัดอุดรธานีตามหลักกฎหมายและ สาเหตุดังกล่าวข้างต้นนะ